ฝนตกอีกพี่น้อง ฝนตกฝนตก
สามีเราถ่ายดูไปไว้ เราถ่ายวิดีโอ
เป็นหลักฐานซื่อๆดอกว่ามาซื้อของสดไปเพิ่นนะ เพิ่นจะได้กินแบบสนิทใจ
พี่ปลาอินทรีหั่นได้นะลดได้ด้วยเราจะลดให้
อีหยัง โอ้ยเมื่อยหลายพี่น้อง นี่คือสิ่งที่ยายดาวทุลักทุเลไปเอามาจากอ่าตลาดลานโพนาเกลือค่ะพี่น้องจ๋ามาถึงแล้วค่ะพี่น้องบัดนี้ยายดาวก็สิเข้าไปส่งเนาะค่ะเนาะอยู่นี่ก็ตีไปเกือบแปดกิโลค่ะยายดาวสิเข้าไปส่งไปบ้านนะคะเนาะไปสกลนครนะคะเนาะโอ้ยกว่าสิมาได้ทั้งฝนตกค่ะไปค่ะยายดาวสิพาไปอ่าส่งอ่าปลาหมึกนำกันค่ะพี่น้องจ๋าไปค่ะโอ้ยไปค่ะพี่น้องจ๋ายายดาวสิเข้าไปส่งปลาหมึกโอ้ยเห็นบ่ค่ะพี่น้องโอ้ยโอ้ยเข้ามาแล้วจ้ะเดี๋ยวสิขอส่งปลาหมึกก่อนเด้อค่ะพี่น้องยายดาวทำการส่งเสร็จแล้วนะคะไปค่ะพี่น้องจ๋าเมือบ้านกันขอบคุณมากนะคะบ๊ายบายค่ะค่ะอ่าไปค่ะพี่น้องจ๋าเมือบ้านบัดนี้โอ้ยฮ้อนหลายค่ะไปค่ะพี่น้อง <laughs> พัทยาพัทยาค่ะพี่น้องจ๋าพัทยามีทุกอย่างให้เราเนาะค่ะเนาะพี่น้องยายดาวจัดการธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเสร็จเรียบร้อยโรงเรียนจีนไปค่ะเมิดห่วงแล้วบาทเนี่ยคิดว่าเป็นการภาระเป็นอันสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะไปค่ะพี่น้องจ๋าเมือบ้านกันค่ะ <laughs> พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเออฝนก็ตกเอ้า รถติดค่ะพี่น้องจ้ะรถติด ตลาดนาเกลือ
อะไรครับ ย่างเลยไหมพี่ สามโลพี่ สองห้า
มาเบิ่งบัดนี้พี่น้อง ว่าภารกิจยายดาว สิเป็นไปแนวใดสิเรียบร้อยดีบ่คะ หลังจากที่ว่า ส่งของเสร็จเนาะค่ะเนาะ ก็ได้ขับรถย้อนไปอีกเนาะค่ะ ย้อนไปที่ตลาดเนาะ ก็ กลับไปแล้วก็ได้ไปยืนรออัน ฝนตก อืม ฝนตกแบบทุลักทุเลพี่น้องเอ้ย ยืนรออยู่เซเว่นหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นรอแบบทุลักทุเลแล้วก็ เอ่อ สักพักหนึ่งฝนก็หยุดค่ะพี่น้องจ๋า บาดนี้ จุดพีกกว่านั้นเด้อบาดนี้ จุดพีกกว่านั้นยายดาว รู้สึกปวดท้องขึ้นมาพี่น้องปวดท้องเนาะ อ่า ยายดาวบ่เคยเป็นจั่งซี้ดอกเพราะว่า ยายดาวดื่มชาตัวหนึ่งขึ้นมา ดื่มกาแฟเนาะค่ะเนาะ อ่า ครั้งแรกมื้อแรกที่ดื่มกาแฟตัวนี้นะคะ ยายดาวได้เกิด รู้สึกบ่ดีแล้วค่ะท้องปั่นป่วนยายดาวก็แล่นไปห้องน้ำอยู่กลางตลาดนาเกลือเนาะค่ะเนาะ ใช้เวลาตั้งโดนกว่าสิย่างหาห้องน้ำเพิ่นพ้อเนาะต้องผ่านหม้องปิ้งย่างไปสารพัด ไปในสวน หย่อมเพิ่นอีกเออ กลับมาบาดนี้ ได้มาย่างหาอ่า ซื้อของแห้งอาหารทะเลเนาะค่ะเนาะ สิฝากพี่ฝากน้อง ก็มาเลือกซื้อเลือกอยู่หลายเจ้าค่ะพี่น้องจ๋าเลือกอยู่หลายเจ้าพอสมควรก่อนที่ยายดาวสิตัดสินใจซื้อเนาะ ยายดาวได้ย่างไปในตลาดนาเกลือหลายเจ้าเจ้าที่เคยยายดาวที่เคยซื้อตอนยายดาวมาแล้วก็ ส่งกลับสวีเดนพร้อมกัน รู้สึกว่าร้านนี้เพิ่นสิ ราคาเพิ่นสิแตกต่างจากร้านอื่นนะคะ ยายดาวก็เลยกลับมา มาซื้อนำเพิ่นนะคะ มาซื้อของนำเพิ่นเรียบร้อย โอ้ ยายดาวซื้อ กลับมาซื้อนำเจ้านี่เนาะค่ะเนาะ เจ้าที่เห็นนี่ หม้องคนปั่นป่วนนี่ค่ะ ยายดาวนั่งกินราดหน้าอยู่นี่ล่ะค่ะพี่น้องจ๋า หม้องคนหลายๆน่ะ ยายดาวกลับมาซื้อแถวๆนี้ล่ะค่ะพี่น้อง <coughs> เจ้าแรกๆเลยเพิ่นสิขายให้ยายดาวถูก กลับมาจนได้เนาะค่ะ ไปเลาะตลาดไปหยังมา กลับมาซื้อนำเลาเนาะค่ะ อ่า ซื้อนำเลาหมดทุกอย่างเรียบร้อย แพ็กกลับ ส่งไปรษณีย์เรียบร้อย ได้เอาไปฝากพี่ฝากน้องทางเมืองสกลนครเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า ภาระยายดาวอันหนักอึ้งก็สิได้สิ้นสุดลงเนาะค่ะพี่น้อง อืม สิ้นสุดลง บาดนี้ส่งของแล้วเรียบร้อยนะคะเนาะ ส่งของไปรษณีย์แล้วเรียบร้อย ยายดาวก็ย้อนกลับไปอีกบาดนี้พี่น้อง ย้อนกลับไปอีก อ่า ไปหาซื้อของกลับมากินอยู่ห้องเนาะค่ะเนาะ ก็ไปหาหม้องจอดรถจอดหยังก็โอ้ย ทุลักทุเลหนักหลาย จอดรถจอดหยังก็ไปหาสั่งซื้อ อ่า หอยหวานพี่น้อง ยายดาวไปซื้อหอยหวาน บ่กล้าซื้อหลายอย่างย้านกินบ่หมด อ่า ไปซื้อหอยหวานเพิ่นมากิน ก็มากินแล้วก็พอได้หายอยากเนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ ถ้าแม่นว่าไปแล้วมันสิบ่ต้องเสียเที่ยวหั้นนะ ว่าเราอยากกินของทะเลยายดาวก็ได้ซื้อหอยหวานติดไม้ติดมือมา แล้วก็ซื้อกล้วยเชื่อม ซื้อเผือกเชื่อมมากินห้องนำเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋า อืม โอ้ย สมบุกสมบัน กว่าสิมาถึงห้องได้ เกือบบ่ายสองครึ่งพี่น้อง พ่อใหญ่เลารออยู่ เลารออยู่ อ่า โรงแรมบ่ายสองครึ่ง ดาวเจ้าไปเฮ็ดหยังอยู่โดนแท้เลาว่า อืม ยายดาวก็เลยว่า โอ้ย ก็ข้อยไปหลายหม้องพ่อใหญ่ซั้นดอก ข้อยบอกเจ้าบ่ได้ดอกซั้นดอกว่า เออ นั่นล่ะค่ะพี่น้องจ๋า ก็ได้กลับมาห้องก็ประมาณบ่ายสองครึ่งได้กินข้าวกินน้ำเนาะค่ะพี่น้องจ๋า อ่า สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะเนาะ ยายดาวก็อยากมาแชร์ประสบการณ์ว่ายายดาวมาอยู่เมืองไทยแล้วยังบ่ได้กลับบ้านเจ้าของ แล้วก็เวลาที่เรามาเสียเวลาอยู่พัทยาเดือนหนึ่งเนี่ย <coughs> โทษค่ะ เฮ็ดแนวใดเราสิบ่ต้องเสียเวลา เสียค่าเช่า เสียค่าเช่าโรงแรม เสียค่ารถค่าลา ค่า เว้าง่ายง่ายว่าค่าเสียเวลาไปโดยเปล่าประโยชน์เนาะค่ะเนาะ บ่ว่าสิอยู่ไสเราก็สามารถทำงานได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าหยัง การที่สิส่งของกลับบ้านเราก็มีไปรษณีย์น่ะค่ะ ขอให้เรามีเงิน อือ อยู่ไสเราก็เฮ็ดงานได้ บ่ว่าสิไปติดต่อหน่วยราชการต่างต่าง ยายดาวก็ติดต่ออยู่พัทยา ถ้ามันบ่ยุ่งบ่ยากเนาะค่ะเนาะ ถ้าเพิ่นบ่ถามหาหลักฐานอิหยังหลากหลาย ยายดาวก็สิติดต่ออยู่พัทยา ถ้าสิ่งใดที่มันสิเป็นการติดต่อแบบเอาหลักฐาน แน่นหนายายดาวก็สิกลับไปติดต่ออยู่สกลนครเนาะค่ะเนาะเช่นติดต่อเรื่องกรมที่ดิน ค่ะ ติดต่อเรื่องบัตรประชาชนติดต่อเรื่องอ่า สำเนาทะเบียนบ้านของพ่อใหญ่เนาะค่ะเนาะแล้วก็การเปิดบัญชีของพ่อใหญ่อีกค่ะพี่น้องยายดาวก็ต้องไปติดต่ออยู่สกลนครเนาะค่ะพี่น้องจ๋า มิฉะนั้นแล้ว เฮามาถึงเมืองไทยแล้ว สิ่งใดที่ยายดาวสิเฮ็ดให้เกิดประโยชน์ได้ยายดาวเฮ็ดฟ้าวเฮ็ดฟ้าวแล้วพี่น้องจ๋า บ่ต้องรอให้กลับถึงสกลนครยายดาวก็เฮ็ดงานได้ค่ะอยู่นี่อ่าว่าง่ายๆว่าเราเฮ็ดทางออนไลน์เนาะค่ะเนาะเออ ไปติดต่อ ไปรษณีย์ก็ออนไลน์ไปซื้อของก็ออนไลน์เนาะค่ะเนาะเว้าง่ายๆว่า เราต้องการอิหยัง มันอยู่ที่เรา ว่าเราสิจัดการตัวเจ้าของเองจั่งใดโดยบ่ต้องรอไปหาญาติพี่น้องจั่งไปเริ่มต้นใหม่โอ้ยซั่วสิหาโน่นนี่นั่นหาบ้านส่งบ้านเช่าหาบ้านอยู่ได้เราจั่งเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมันบ่แม่นค่ะ เราจัดการในสิ่งที่ว่าเราบ่มีบ้านเราสามารถจัดการอ่าภาระต่างๆของเราก็ได้คือกันค่ะพี่น้องจ๋าสำหรับคนมีเวลาน้อยเนาะค่ะเนาะเพราะบ่รู้ว่า ยายดาวกลับไปอยู่สกลนครแล้วยายดาวสิได้ย้อนขึ้นมาพัทยาอีกยามใดนั่นล่ะค่ะยายดาวถึงได้จัดการอ่า ภาระต่างๆในพัทยาให้เรียบร้อยเนาะค่ะเนาะเอาละค่ะพี่น้องจ๋า สำหรับคลิปนี้ยายดาวก็พาพี่น้องดำเนินมาโดนแล้วเนาะค่ะเนาะ ยายดาวก็สิขอลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ